พวกเรากลุ่มแฮนซัมธรรมศักดิ์จะไปสำรวจระบบนิเวศน้ำจืดกันบริเวณขุมน้ำหน้าวัดว่านหนิก หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าขุมน้ำเจ็ดศพ เวลาที่เราใช้ในการสำรวจและเก็บตัวอย่างน้ำ แบ่งได้เป็นสองช่วงเวลา ได้แก่ ช่วงเช้าของวันศุกร์ที่ สอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง เวลาประมาณ เก้านาฬิกา และช่วงบ่าย เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกา ของวันเดียวกัน ช่วงเวลาละ สาม จุด ระดับความลึกจุดละ สอง ระดับ ได้แก่ ที่ผิวน้ำ และที่ระดับความลึก ห้าสิบ เซนติเมตร จากผิวน้ำ โดยสิ่งที่เราได้ทำการสำรวจและศึกษา ได้แก่ หนึ่ง อุณหภูมิของน้ำ สอง การส่องผ่านของแสง สาม ความเป็นกรดเบสของน้ำ ห้า ปริมาณตะกอน หก ปริมาณสารแขวนลอย เจ็ด ปริมาณสารที่ละลายในน้ำ แปด ปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ เก้า ปริมาณออกซิเจน สิบ สิ่งมีชีวิตบริเวณนั้น และความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตบริเวณนั้น
อภิปรายผลการทดลอง แหล่งน้ำนี้มีค่าส่งผ่านแสงเยอะถือว่าใส ความเป็นกรดเบสและปริมาณออกซิเจนที่ละลายอยู่ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน